เออ
ก็เลยนั่งอยู่ในซอยตรงข้างทางตรงกองดินกองทรายเลยครับ ก็ตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับ ก็ผมก็อยู่กับย่ามาตลอดครับ แล้วก็อยู่กับเขาได้ประมาณสิบกว่าปีครับ ก็เขาก็มาแบบไม่สบายเข้าโรงพยาบาล จังหวะที่เขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลน่ะคือพวกผมก็ผมก็คือแบบอยู่กับย่าแค่สองคนแล้วแบบไม่ได้ไปโรงพยาบาลคือผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะไรการที่ว่าจะต้องพาเขาไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเพราะ เอ่อตั้งแต่เด็กจนจนโตก็อยู่กับเขาก็คืออยู่บ้านขายของไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือพอตอนนั้นน่ะเขาไม่สบายแล้วเขาไปโรงพยาบาลน่ะด้วยความที่ผมแบบไม่มีใครอย่างเงี้ยรถก็ไม่มีอะไรนั่งรถไปไหนก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยพอไปโรงพยาบาลแล้วอ่ะมันมันได้แค่ว่าติดต่อทางน้องสาวเขา ทางน้องสาวของย่าครับ เสร็จเขาก็มาแบบ เอ่อช่วยเคลียร์ให้แต่ทีนี้ว่าเขาไม่ได้บอกเราว่าเขาขายบ้าน อ่าพอขายบ้านไปเสร็จปุ๊บไอ้คนที่เขาซื้อบ้านน่ะเขาก็มาแบบ มาบอกว่าน้องเนี่ยพี่ซื้อบ้านไปแล้วนะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบไม่ผมก็งงว่าเอ้าแล้วผมจะไปอยู่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาบอกก็ก็ไม่รู้อ่ะ อ่าด้วยความที่เขาแบบ นั่นว่าบอกว่าไม่รู้ผมก็เคว้งเลยผมก็เลยแบบต้องมาอยู่ในซอยอะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ไปไหนผมก็เลยนั่งอยู่ในซอย ครับก็นั่งอยู่ได้ประมาณเกือบสองวันนะพี่
นั่ง นอนตรงนั้นเลยเหรอคะ
ได้ครับตรงข้างทางตรงกองดินกองทรายเลยครับเพราะว่า
อา
มันเขาถมที่ไว้ไง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บผมก็ อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ มาคืนที่สองอะไรครับพี่ต่อเขาก็มาเจอก็คือพี่เจ้าของร้านเนี่ยครับ
ก็เลยมาขายข้าวกะเพรา
ใช่ครับ
ข้าวกะเพรานี่ขายมานานหรือยังคะตอนนี้
เอ่อถ้าผมทำเองเลยนะพี่ก็ประมาณสามปีได้ครับ
สามปีได้แล้ว
ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็มี ช่วงแรกๆอาจจะเงียบบ้างแล้วพอขอบคุณครับที่มองว่าผมแบบ มีศักยภาพมีบางคนอาจอาจจะแบบบอกว่าผมแบบเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยบางบางทีลูกค้ามาเขามาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับที่มองผลอ่ามองประโยชน์ในตัวผม
อืม
ครับผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดพยายามทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่ไม่ไม่เป็นภาระของคนอื่น
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ